สวัสดีครับเพื่อนๆเจอกันอีกแล้วนะครับผม เจอกันอีกแล้ว เจอกันอาทิตย์ละครั้งนะครับผม เจอกับสายล่าปลาเกลือ มากันอีกแล้วครับผมอาทิตย์ละครั้ง โอ้โหปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อนโอ้โหปลาช่อนตัวใหญ่มากเพื่อนๆอืมยังไม่ได้ขึ้นยางเลย ไปครับเพื่อนๆก็ไม่เป็นการเสียเวลา ไปไปไปชมกันดีกว่าครับผม ไปดูไปชมกันดีกว่า จะได้มีตัวมีแต้มให้เพื่อนๆได้ดูไหมวันนี้ นี่นะครับผมมาที่เดิมๆ บ่อกุ้งร้างเหมือนเดิม ในคูในคลอง ครับผม โอ้ปลาช่อนหายไปแล้วเมื่อกี้ สองสามขีดได้ ไปครับเพื่อนๆไปดูไปชมกันดีกว่า ว่าจะมีแต้มมีตัวเพื่อนๆดูไหม ไปครับผม สวัสดีทุกๆท่านเลยครับผมสวัสดีครับ เอาขึ้นกันดีกว่าเพื่อนๆท่าน มันไม่ลอยขึ้นมาแล้ว เอาขึ้นกันดีกว่า เอาขึ้นกันเลยเพื่อนๆไม่รู้ใช้ขนาดไหน ไม่รู้ใช้ขนาดไหนไปดูกันครับผม ว่าใช้ขนาดไหน โอ้ไม่ใหญ่ ตัวไม่ใหญ่ครับผม ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ โดนดีหรือเปล่าไม่รู้ โอ้ไซส์เล็ก ไซส์เล็กไซส์เล็กครับผมไซส์เล็กอือหือ อือหือ ขนาดฝ่ามือเพื่อน แต้มแรกของเราขนาดฝ่ามือ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับผม อือหือนี่ครับผม ใช้ประมาณสามสี่ขีด แต้มแรกครับผมแต้มแรกแต้มแรก แต้มแรกแอกหมานเด้อ แต้มแรกแอกหมานเด้ออุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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  อืมอืมอืม อืม นี่ครับผม สวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่ ใช้พอได้ทอด ครับผมไปดูไปชมกันต่อครับ ว่าจะมีแต่มีตัวเพื่อนดูอีกไหม ไปดูกันเลย นี่นะครับผมโดนอีกแล้วหนึ่งแต้ม แต่ไม่ได้จดยิงอีกแล้วนะครับผม มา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  ดูใช้ขนาดไหนตัวนี้ มาเด้อมาเด้ออย่าขาดเด้อมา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 โอ้โหดิ้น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  โอ้ยดึงแรงดึงแรงดึงโอ้โห โอ้โหดึงแรงมากคุณเพื่อน ดึงแรงดึงโอ้โห โอ้ยอย่าขาดนะอย่าขาดนะอย่าขาดนะ ไม่ได้ช็อตยิงอีกแล้วเพื่อนๆเอ้ยอุ้ยพันอะไร พันอะไร โอ้โห มาเด้อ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 ไม่ได้ช็อตยิงอีกแล้วเพื่อนๆเอ้ย ไอ้ยาเสียดายเสียดาย โอ้โหใช้ไม่ใหญ่เท่าไหร่นี่ว้าทำไมมันดิ้นแรงจังวะ ทำไมมันดิ้นแรงจังเมื่อกี้ อือหือ อ่อนทัวอยู่บ่อู้ อู้เป็นกิโลอยู่บ่ไอ้ยา นึกว่าตัวเล็กเพื่อนๆโอ้ยเกือบจะถอน ไอ้ยามันดิ้นแรงมากเมื่อกี้ อือหือโอ้ยเกือบจะถอนแล้วเพื่อนเอ้ย อือหือนิดเดียว เกือบจะถอนเกือบจะถอน โอ้โหใช้เป็นกิโลอยู่นึกว่า ตัวเล็กเมื่อกี้ ว่าแล้วทำไมมันดิ้นแรงมากอือหือนี่ครับเพื่อนๆไม่ได้ช็อตยิงอีกเลย
Wow.
ใช้เป็นกิโลเลยตัวนี้ เก็บกันครับเพื่อนๆเก็บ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  ไอ้ยาไม่ได้ช็อตยิงอีกแล้วสองแต้มแล้วเพื่อน สองแต้มแล้วไม่ได้ช็อตยิงเลยโอ้โหตัวนี้เป็นกิโลครับเพื่อนๆ สวยอยู่สวยอยู่ แต้มที่หนึ่งแต้มที่สองอันนี้แต้มที่สองดูตรงนู้นนอนโค้งอยู่ สองแต้มแล้วเพื่อนๆสองแต้ม แหมพอปิด กล้องจะย้ายที่เพื่อนๆปิดกล้องจะย้ายที่ ขึ้นโกโลมาอีกแล้ว ไปครับเพื่อนๆไปชมกันต่อมันจะมีแต้มมีตัวอีกไหม นี่ครับเพื่อนๆเราย้ายหมายกันมาแล้วเมื่อกี้ มาถึงก็ลอยโอ้โล่อยู่ซัดไปก่อนแล้วเพื่อนๆไม่ได้ช็อตยิงอีกแล้วเพื่อนๆเอ้ย ซัดไปก่อนแล้วนะครับผม ใช้ขนาดฝ่ามืออยู่ มาดูกันครับผม มาดูกันมาดูกัน ใช้ขนาดฝ่ามือ โอ้ยโดนนิดเดียวโดนยังไงวะโดนหางนิดเดียวอียา มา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  โดนหางนิดเดียวเพื่อนเอ้ย มาเด้อมาเด้อใช้ขนาดฝ่ามือใช้ขนาดทอดโอ้ยมันจะขาดไหมเนี่ย อย่าขาดไหมอย่าขาดหน้าอย่าขาดหน้ามามามา โอ้ย สวยอยู่เพื่อนสวยอยู่ สวยอยู่สวยอยู่ สวยอยู่ โดนยังไงวะลอดท้องอีกแล้วเหรอ ว้ายโดนปลายหางนิดเดียวเพื่อนเอ้ย อ๋อไม่ใช่โดนเต็มอยู่เบอร์ ตัวอยู่ตัวอยู่โอ้โหอ้วนตับเลยตัวนี้ อ้วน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  ใส่ทอดใส่ทอด มันสาหร่ายมาเต็มเลย มันสาหร่ายมาเต็มเลยไม่ได้ช็อตยิงอีกแล้วมาถึงก็ลอยก็โดยอีกแล้ว สวยอยู่ครับผม บ่อนู้นได้มาสองเต็มครับเพื่อนๆบ่อนี้ทัดมาหนึ่งเต็มแล้ว สวยอยู่สวยอยู่อ้วนตับเลย นี่ครับผม สวยอยู่สวยอยู่ไม่เล็กเท่าไหร่ เต็มที่สามเต็มที่สาม อืม ตัวไหมตัวนั้นลองดูดิ โดนหรือเปล่า เอาน่าจะโดนนะครับเพื่อนน่าจะโดน น่าจะโดนน่าจะโดนโดนจริงๆด้วยอย่าขาดหน้าอย่าขาดหน้ามามามา ใช้ขนาดไหนไม่ไม่ใหญ่เท่าไหร่รู้สึกว่า มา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  อย่าขาดเด้ออย่าขาดเด้อโดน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 หายท้องมาแล้ว มินหลังเหรอ โดนยังไง โดนยังไงโดนยังไง ไม่ใหญ่นะครับใช้ไม่ใหญ่ใช้ไม่ใหญ่ อ๋อโดนเต็มอยู่เบอ โดนเต็มอยู่ครับโดนเต็มอยู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ๋อโดนเข้ากลางอยู่ ใช้ไม่ใหญ่นะครับผมอุ้ยขาดอุ้ย อุ้ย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 ถกขาดเชือกขาด โอ้ยเกือบไม่ได้กินเพื่อนๆเอ้ย อืมไหนลูกดอก ลูกดอกอยู่ไหน อ๋อนี่ไง อ๋อมันไปบาดขอบ ขอบปูนนะครับเพื่อนๆมาแล้วแต่มันขาด นี่ครับเพื่อนๆโอ้โดนเข้ากลางเป๊ะ นี่ครับเพื่อนๆใช้เท่ากันเลยขนาดฝ่ามือ ขนาดฝ่ามือ ใช้ไม่ใหญ่นะครับบ่อนี้ใช้ไม่ใหญ่ ใช้ไม่ใหญ่ไปดีกว่า ไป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 ย้ายหมายกันครับผม ขาดหรือเปล่าไม่รู้ ไหนอะปันตรงไหน น้ำจะลึกไหมเนี่ย ปันยังไง ออกมาหน่อยเถอะหรือมันขาดไปแล้วปลา โอ้ยัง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 นั่นนะยังดิ้นอยู่ยังดิ้นอยู่ เออมามามาหน่อย เออมาเถอะมาเถอะ มาเถอะอึด โอ้ อืม อืมอืมอืม ขาดยัง ขาดไปแล้วยัง โอ้โห ยังไม่มาอีกมาหน่อยเถอะ มาหน่อยเถอะ มามามา มามามา อือหือน้ำลึกเปล่าไม่รู้ น้ำจะลึกไหม โอ้โหไม่ออกจริงด้วยเพื่อนเอ้ย ไข่เปียกอีกแล้วมั้งแบบนี้ โอ้มันปัญหาเลยวะ ถอดก่อนเพื่อนถอดก่อน เดี๋ยวเขาหาว่าขโมยปลาในไทยเขาไหมเนี่ย หาว่าขโมยปลาในไทยเขาเปล่าเนี่ย เพื่อนเพื่อนเอ้ย เอาน้ำตื้นเบอ พันยังไง โอ้ตัวสวยอยู่เบอ ดีนะไม่ขาด พันยังไงวะ โอ้ตัวสวยอยู่เพื่อนเพื่อน ว้ายโดนหมิ่นหลังนิดเดียวก็จะขาดอยู่แล้ว ก็จะขาดอยู่แล้วเพื่อนเอ้ยไปไป โอ้ย อ้ายเหลือนิดเดียว ดึงเราจะขาดอยู่แล้ว ดึงออกจากกาดอยู่แล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย หาว่าขโมยปลาเนี่ยใช่ก็เปล่าไม่รู้ โอ้ย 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 นั่นไงกาดพอดีเป๊ะ สวยอยู่เพื่อนสวยอยู่ อืมโดนหมิ่นหลังนิดเดียว นี่ครับผม ไปครับเพื่อนๆย้ายบ่อย้ายไม้กันต่อ อืม ย้ายไม้กันย้ายไม้กัน แบตจะหมดยังไม่รู้ โดนแล้วนะครับเพื่อนๆรอบนี้โดนโดนปลานิลนะครับผม ปลานิลโดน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  อย่าขาดหน้าอย่าขาดหน้ามามามา หมิ่นหลังเปล่าไม่รู้ หมิ่นหลังหมิ่นหลังหมิ่นหลัง หมิ่นหลัง มาแล้วครับผมมาแล้วมาแล้วมาแล้วปลานิลใช้ไม่ใหญ่เท่าไหร่ โดนนิดเดียวหมิ่นหลัง มาแล้วทำไมยิงไม่โดนน้ำมันใสนะครับเพื่อนๆน้ำมันใสเผื่อน้อยเกินไปนี่ครับผม อ้วนๆเลย นี่ครับผมสวยอยู่สวยอยู่ อ้วนตับ โดนไหมรอบนี้โดนแล้วนะครับผม โดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่ โดนครับโดนโดนปลาช่อนปลาช่อนโดนแล้วโดนแล้วอย่าขาดเด้ออย่าขาดเด้อ อย่าขาดเด้อมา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  มามามา โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าขาดอีกไหม เมื่อกี้ขาดไปตวงแล้วปลาช่อน มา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  มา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 อย่าขาดนะอย่าขาดนะ โอ้โห มุดอีกแล้ว มุดใต้สาหร่ายอีกแล้วมันไปเลยอย่าขาดหรือเปล่าไม่รู้ รอบก่อนก็แบบนี้แหละมุดใต้สาหร่ายแบบนี้ ว้าย ทำไมมันตัวเล็กกว่า ที่อยู่ในน้ำทำไมมันอยู่ตัวโต ทำไมในน้ำมันตัวจังเมื่อกี้ อ๋อสวยอยู่ไม่เล็กเท่าไหร่ สวยอยู่สวยอยู่เพื่อนโดนดีอยู่ อืม แก้มือสำเร็จแล้วเพื่อนๆแก้มือสำเร็จแล้วยิงปลาช่อน แก้มือสำเร็จแล้วเพื่อนๆเอ้ย นี่ครับผมก็จะขาดแล้วเหลือนิดเดียว เหลือนิดเดียวอ๋อปลานี่หายไปไหนวะ อ๋อนี่ไง ก็จะขาดอยู่แล้วเหลือนิดเดียวเพื่อนๆอืม นี่ครับผม อุ้ยอุ้ยพวก นี่ครับผมสวยอยู่ สองเต็มแล้วนะครับบ่อนี้ ปลานิลหนึ่งเต็มปลาช่อนหนึ่งเต็ม โอ้ยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แก้มือสำเร็จแล้วยิงปลาช่อนไปหลาย รอบแล้วไม่โดน นี่ครับเพื่อนๆเราย้ายหมายกันมาแล้วเมื่อกี้ เราย้ายหมายกันมาแล้ว ซัดไปอีกแล้วนะครับผมหนึ่งแต้มปลาช่อน รู้ไซส์ขนาดไหนเพื่อนๆไปดูกัน ซัดปลาช่อนไปหนึ่งแต้มแล้วไปดูกันเพื่อนดูกัน ซัดปลาช่อนไปหนึ่งแต้มแล้วเพื่อนเอ้ย ดูกันไปดูกัน โอ้ยอย่าขาดเด้ออย่าขาดเด้อมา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  โดนดีเปล่าวะ โดนดีเปล่าโอ้ยอย่าขาดมันเข้าใต้ปูนแล้วอียา สายนี้มันจะ โดนบาดนิดเดียวก็ขาดแล้วเพื่อน สายพีมันโดนปูนบาดนิดเดียวมันก็ขาด มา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 ไอ้ยาเข้าไปแล้ว ไอ้ยา ออกมาเออออกมาแล้วเพื่อนออกมาแล้ว ออกมาออกมาออกมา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  ออกมาเด้อ โอ้โดนดีอยู่เพื่อนโดนดีอยู่ เข้ากลางเป๊ะเลยตัวนี้ เข้ากลางเป๊ะเข้ากลางเป๊ะอือหือสวยอยู่เพื่อน สวยอยู่สวยอยู่ อือหือ เข้ากลางเป๊ะเลยเพื่อน พาอะไรมาอีก เอาอะไรมา อือหือเข้ากลางเป๊ะ ยังไม่น็อกแต่ว่า ยังไม่น็อกเพื่อนๆยังไม่น็อก ไหน ทำยังไง ทำยังไง ไปไปไป ไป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  โดนดีอยู่โดนดีอยู่ ไม่ขาดนะครับผมแบบนี้มันไม่ขาด โดนเต็มเปี้ย โดนแล้วเพื่อนเพื่อนโดนโดนไม่ขาดไปแล้วมั้ง ขาดไปแล้วมั้งเมื่อกี้ดิ้นพลักพลักเลย ขาดยังไม่รู้ ขาดยังขาดยัง โอ้ยังยังมันเพื่อนยังยังยังอย่าขาดเด้ออย่าขาดเด้อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วนะครับผมปลาช่อนอย่าขาดนะอุตส่าห์โดน อย่าขาดเด้ออย่าขาดเด้อไม่รู้ใช้กันไหนเพื่อน อย่าขาดเด้อมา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  อย่าขาดเด้ออย่าขาดเด้อมามามาไม่รู้ใช้ขนาดไหน รู้ใช้ขนาดไหนโดนดีไหม โดนดีไหมเพื่อนโดนดีไหม มาดูกันมาดูกันมาดูกันใจสวยอยู่เพื่อนใจสวยอยู่ โดนดีเปล่าโดนดีเปล่า โอ้อย่ากาดเด้ออย่ากาดเด้ออย่ากาดเด้อไอ้ยาอ๋อยัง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  ยังยัง ยังเพื่อนยังยังยัง อย่าไปพันอะไรนะอย่าไปพันอะไรนะ อย่านะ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  ปลาช่อนเนื้อมันเปื่อยครับเพื่อนเมื่อกี้ขาดไปตัวหนึ่งนะ เมื่อกี้ขาดไปตัวนึงแล้วโอ้สวยอยู่เพื่อน สวยอยู่ครับผมสวยสวยสวย อือสวยอยู่สวยอยู่ โอ้ยโหโดนเต็มเลย นึกว่าโดนนิด อืมโดนเข้ากลางเป๊ะ ไม่ขาดเพื่อนๆแบบนี้ไม่ขาดไม่ขาดไม่ขาด โดนเข้ากลางเป๊ะเลยเพื่อน เข้ากลางเป๊ะเข้ากลางเป๊ะเอาไหน ไหน นี่แบบนี้ นี่ออกแล้วเพื่อนอืมสวยอยู่ สวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่ เข้ากลางเป๊ะเลยเพื่อน อือสวยมากสวยมาก โอ้ยเส้นตัวนี้ จะใช้เต้าเต้ากันเลยนะครับผม ปลาช่อนสองสามตัวเต้าเต้าเต้ากัน อย่างนี้นะอยู่ตรงนี้ นิ่งนิ่งนะนิ่ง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  ห้ามหนีห้ามหนี ห้ามหนีนะจ๊ะ นี่ครับผม เก็บกันครับเก็บกันเก็บกัน สวยอยู่สวยอยู่ สวยอยู่เพื่อนๆ ใช้เด็ดเดียว โอ้ล่วงโอ้โห อืมสวยอยู่สวยอยู่ สองเต็มครับบ่อนี้สองเต็มปลาช่อนทั้งนั้น บ่อนี้ปลาช่อนเยอะปลาช่อนมีเยอะเลยบ่อนี้ ปลานิลยิงไม่โดน ปลานิลก็มีอยู่
อืม
นี่นะครับเพื่อนๆวันนี้สรุปแต้มนะครับ ได้ปลานิลหกแต้มปลาช่อนสามแต้ม เก้าแต้มนะครับวันนี้ทั้งหมดเก้าแต้ม
อันเนื้อ
ขอกราบขอบพระคุณเพื่อนๆที่
เล่ของไอ้บ้านไม่ได้
ช่วยกันติด ช่วยกันกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์นะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะครับผม วันนี้เก้าแต้มนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ